โอเคเปิดคลิปแล้ว
สวัสดีเจโดแมนมาแล้ว
สวัสดีนะคะอยู่กับคาตากับสโนว์แมนนะผมแต่เขาคอมมันมีเครื่องเดียวอะ ประเด็นนะเดี๋ยวอาคาตาต้องไปทำงานแล้วด้วย
เพราะว่ากำลังใจมาแย่งคอมเล่น
จะบ้าละช่วงเช้าแบงค์เล่นจำได้ว่าเนี่ยอย่าตกเชียวนะตรงเนี้ย
ตกแล้วบินไม่ได้เลยตาย
บินไม่ได้อันนี้เป็นโหมด โหมดธรรมดาครับผม
หมด normal interlegi
มัวแล้ว เฮ้ยหลงทางทำไงดี ฉีกแล้ว
ทางนั้นไง
ทางนั้นเหรอโอเค เจอฟักทองอะ เมื่อกี้
เห็นถีแวบๆหรือเปล่า
ฟักทอง
นั่นไง เห็นแวบๆ
แล้วทีนี้ คุณใครแบบนี้ที่จริงก็ใครโตเขาเล่นเองตลอดนะครับเนี่ย ใครโตเขาเล่นเองเพราะงั้นไม่ต้องห่วงนะ
บางทีเขาก็มาแย่ง
แค่ ใครกันแน่เว้ยพี่บอกว่าพี่ปกติพี่จะเล่นแบบกับเพื่อนไง ใครโตคุง ผมแค่มาหาอาหารให้เฉยๆ
แล้วก็หาฟักทองเนี่ยคืออาหารเหรอ
เดี๋ยวบ้านหาย
เอ้ยหาบ้า
เฮ้ยกูหลงทางแล้วทำไงดี หลงทางแล้ว
นั่นไงอะไร
อะไรลี่
แฮะ อะไรแฮะ อะไร อาจจะแฮะ
ฆ่าแกะ ฆ่าแกะฆ่าแกะ แล้วก็ดีไหม
ข้าแปะ เตียงนอน
เฮ้ย
แหลกแหลก เขียวแหลกแล้ว
ได้ แล้วนะบ้านใครโตอยู่แถวแถวริมน้ำนะ
ไหนบ้าน
บ้านตอนนี้หลงทางแล้วขอโทษพี่หลงทิศ
บ้านผมหายไหน
ขอโทษนะเดี๋ยวผมไปหาแม่
อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะ ดูน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะเพราะพี่จำได้ว่าพี่ข้ามแม่น้ำมาฆ่าสัตว์นะ
หนูก็จำได้ว่าข้ามแม่น้ำหนูไม่รู้ทิศทางไหนข้ามแม่น้ำ
ฆ่าวัว ครับใครโตคุงแบบนึง
ดอกไม้คุง
ใครโตโว้ย แพ้คนเดียวเลยโอ้งอนแบบ
ฟักทอง
ไม่มีฟักทองแล้วอ่ะทำไงดีหลงทางสร้างบ้านใหม่ได้ไหม
สร้างบ้านใหม่ก็เสียหมด เสียบล็อกหมด
อุ้ย จะมืดแล้วขอโทษ
แล้วรีบ หัวอ้าแถวนี้ จำได้
แถวนี้จำได้แถวไหนอะ
เคยเลยมา สร้างบ้าน
เลยมาแถวนี้ใช่ปะ สร้างบ้านไหนสร้างบ้านใหม่ได้ไหมใครตก
คุ้นๆหน่อยหนึ่ง
เออใครโตคุงสร้างบ้านใหม่ได้ไหม ไหวเปล่า
ไม่ไหว
ใครโตคุง
ขี้เช้าจังเลย
สร้างบ้านกลางน้ำเนี่ย
เฮ้ยแถวนั้นดี
หรือว่าบุกลุยซอมบี้ก่อนแบบนึง
ปลุกลุยซอมบี้เพราะเราเดิมช่างดับเพื่อ
ไม่เราจะกลับบ้านไง หาบ้านไม่เจอ
ตะลุยโด่ง แค่นั้นหรือเปล่า
กามใครโตคุงหลงทางแล้วทำไงดี
เดี๋ยวพานำทางไป เหมือนไปหาเกตุยตุดตัวนั้น
เอิ่ม ตัดจะไม่ยุ่ง คือตอนนี้ไมค์เขาไคโตะเขานี่คอไมค์อยู่นะคะ
กระโดด
หลงทางแล้วทำไงดี
หายไปไหน นั่นไงตะลุยโดงซอมบี้วิ่งวิ่งเอวิ่ง
วิ่งครับเอ๋วิ่งครับไป
เอวิ่งล่าหมู
ลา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปขุดหญ้าทำไม
เฮ้ย22 นาฬิกามีซอมบี้เดี๋ยว ว้าย
ซอมบี้ฆ่าหมู
ผมจะตายแล้ววัน
ก็ไปดูดเลือด มันดิ
ชิบหาย ขอโทษนะใครตกพี่หลงทาง
คนนั่นเอง
เริ่มใหม่นะใครตกคุงพอดี
ทำไมไม่กลัวไม่กลัวนี่แน่โอ้ยโอ้ย
ทุกคนคราวนี้จะปล่อยเป็นนี่หน้าที่ใครโตนะคะปล่อยให้เขาแคสไป
เอ้ยนี่แน่นี่แน่
อาคาตะไปแล้ว
เอ้ยอุ้ยอุ้ยโดน
พยายามพอนะ
เอื้อ ตาย เผลอแป๊บเดียวไม่ได้เลย คนเมื่อกี้มาอยู่แล้ว ไปทำงานแล้ว
ไม่ชื่อว่าคาเต๋า
เย้ยโดนดูดเลือด ซอมบี้นักดูดเลือดนักเกตุยตูดมาแล้ว
ซอมบี้นักดูกินสมองต่างหาก ซอมบี้มันกินสมองไม่รู้ไหม
นี่เนี่ยทำแบบนี้ก็ไม่ตายแล้ว
ในนี้มันมีแบงค์ไหมแบงค์
วิคอล โอ้ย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 โ
ไฮโตคุงใจเย็น
ดนยุงไล่กัด
ไฮโตคุงใจเย็น
ก็โดนยุงไล่กัดอ่ะ
ไปตัดไม้ก่อนไหม
เลือด ดูเลือดเลือดมันยอมตายอีกครั้ง
อาหารกับขนแกะหายหมดเลย
โม โม เป็นไง อ้าวใครมาดักหลังเนี่ย ยายนึกว่าใคร
ไปต่อไปหาแถวๆที่มีขนแกะเยอะๆเอามาทำเตียงนอน
นั่นไง <laughs> skeleton ซอมบี้ creeper skeleton สองตัว ซอมบี้กับ creeper หนึ่งตัว แถวนี้ก็มี <laughs> เฮ้ยตะลุยโด่งไม่กลัวแล้วหายกลัวแล้วตะลุย เอา ห้ามหาย
โอ้ยไก่โตคุ้งเอ้ยใจเย็นลูก
ลูก เผลอลูก
โอเคแล้วเปิดไมค์เปิดอัดไมค์เลย
อัดใหม่อีกแล้ว
เปล่าไม่อัดไมค์จริงๆแค่หมายถึงเล่นต่อดิ โอ้ยตายนานมากเลย
Skeleton
โอ้ยบอกให้ไปหาดาว
หา
เฮ้ยวิ่งไปเลยแม่ง
เอวิ่ง
เอ๋ไม่วิ่ง เอ๋ไม่วิ่งโอ้สวัสดีจ้ะ
ฆ่ามันแล้วเอายามาปาสิซอมบี้เร็ว
กำตาย ฮะ โดนระเบิดด้วย creeper what
ฆ่ามันเอายาไปปาสิซอมบี้ไปน้ำยาที่มัน
ช่วยด้วย
เมื่อกี้มันยาทำให้ลดเลือดตีทีหนึ่งก็ตายแล้วเพลิดโยนอ่ะ
โอ้ช่วยด้วยใครโต ข้าจะตายแล้วโอ้ creeper น่า12 นาฬิกามี creeper
บุกตะลุยดองอย่าสู้ใคร เอวี
เอไม่วิ่ง
เอรัน
เอไม่วิ่งนะ
รันแปลว่าวิ่งเหมือนกันเอรัน ห้าม
เฮ้ยแบงค์เก็บแกะไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเอาเนี่ยเอาชีวิตรอดตรงนี้ก่อนไหนๆก็เจอแกะ
งั้นขุดหลุมดิ ขุดหลุมฝังตัวแถวๆนั้นอะ ไอเดีย เป็นอย่างนั้นเอง
หนีเข้าป่าหนีเข้าป่าหนีเข้าป่า
ป่าก็จะเจอ skeleton เพราะมันชอบหลบ งั้นพี่มอยไปหาลูกหมา
ไอ้ต่อคงเจอบ้านแล้ว
เย้รอดตายแล้ว แฮ่ รอดตายแล้วแฮ
หลัง่จากที่อาคาตะพาไคโตะคุงหลงมาทางเขาก็ได้เจอบ้านในสักทีนะ
บ้านแสนสุขที่ไม่ได้เจอกันนาน บ๊ายบายนะเจ้าซอมบี้สุดแสนจะน่ากลัว
เขานี่คุณจะทำไงดีเนี่ย
ไม้ก็ไม่มีแล้ว
ในที่สุดก็เจอบ้านทีหนูจะหลงทางตายแล้ว
งั้นคงก็ต้องรอถึงเช้าสักที
ครับผม ว่าแต่ใครเผาหินเล่นนั่นแหละ
เผาหินเล่น หนูอยากได้ถ่านนะหนูจะเอาไปเผาชา เผาแล้วเหรอ
ไม่มีฐานแบงค์เดี๋ยวหนูขุดดินได้ไหม ขุดดินไปไอ้เนี่ยแบบ
คนดีไป อ๋อ ไปหาถ่าน
ขุดดินขุดหินอะใต้บ้านเลยได้ป่ะ
ได้ ลองดู อย่าให้เจอถ้ำซอมบี้เด้อ
ครับผม ตามดินครับผม
เฮ้ยมืดแล้วอะเมื่อกี้ ทำไงดี
งั้นก็ต้องรอให้เช้า สุดท้ายพี่ก็มานั่งเล่นเองนี่หว่า
เอาสติ๊กไปทำดาบ
เราทำอะไรเนี่ย
ท้ายก็ต้องเจอเรื่องแบบนี้นะ
ใช่แล้ว
เกียจะมานั่งทำเลขสามอยู่เนี่ย เลขสามคืออะไร
นั่นสิ
เลขสาม one two three four five เลย1 2 3ไปเลขสาม เราคงต้องตามบนไดนี่ไปขี้แล้ว
อุ้ยแกหาย
ปิ๊งไอเดีย ปิ๊งไอเดียแล้ว
นึกว่าแกหาย แบงค์จะตายแล้วทำไงดี ใครโตคุงจะตายแล้วทำไงดี
ก็ตีตัวเองไง
บ้า
แล้วเลือดลดมันก็เพิ่มฟรี
เพิ่มฟรีที่แบบตายแล้วแต่ว่าเราหาบ้านตัวเองไม่เจอนั่นสิ จะเช้าแล้วอีกนิดเดียว
แล้วรีบเก็บคนมาขี้แล้ว รีบเก็
เมล็ดข้าว
บข้าวมาขี้เร็ว เอาข้าวไปยัดส้วม
แบงค์ ไคโตคุงเลิกเล่นมุกนี้ได้แล้วได้โปรด เนื่องจากแถวนี้เป็นที่โล่งฮะ ก็เลยใช้ดีไปเพื่อเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวแม่ก็ตายเอง
เพราะนี่คือที่ที่ เปียกชื้นแล้ว snowman ก็ลงได้ด้วย
เดี๋ยวที่จริงเธอ snowman ต้องละลาย
แต่ว่าแถวเนี้ยลงได้เปียกชื้น เพราะมันคือ
Snowman ปลอม Snowman ปลอม Snowman ปลอมโอ้ยอย่าหนี
ต้นทานตะวันเอามาทำเป็นตัว snowman
กามผมตายได้ไง
ต้นแกะชนมั้ง
เดี๋ยวต้องหาบ้านก่อน
เย้
โดนฆ่าโดยผีดิบ ตรงแซวว่าตรงนี้โดน creeper
แต่ใกล้เช้าแล้วทนหน่อยนะ
เดี๋ยวหาบ้าน
ซอมบี้กำลังโดนแพ้
เราอยู่ไหนไคโตะ
รู้ อยู่นั่น อยู่นั่น บ้านอยู่นั่น
อ๋อ
นั่นแหละ
ไปทางนี้นี่ ทางนี้จำได้ เดี๋ยวฆ่าแกะก่อน
เออฮะ แต่ต้องไปยาวเลยนะ
ใช่แล้วเพราะว่าเรามาสร้างบ้านไกล
แม่
เยอะมากเลย
แม่หายไปไหนแม่
ที่ว่า ขุดต้นไม้ดีกว่าไหมล่ะ
เสียงทำไมเสียงเหมือนกระทืบเท้าเลย
ไม่รู้
เสียงโคตร เสียงต้นไม้ตูมเหมือนกระทืบเท้ารัวๆ ฮันชิว
อ๋อมาจามใส่แขนพี่ก็น้ำลายเต็มเลย
มันไปเองอ่ะ มันกระโดดฆ่าตัวตายไปหาพี่แอมหมด เลือดมันกระเด็น
เหรอ
จริง กระโดดฆ่าตัวตาย เพราะมันจามเอง
ไม่เกี่ยวเลย
เกิดไอแทนจามเหรอ
ไอ้ต่อคุงบ้านแถวอยู่แถวไหนนะลืม
แถวแอ หูฟังเบี้ยว
บ้านอยู่แถวไหน
บ้านอยู่แถวนั้นไงอ่ะ
แถวนั้นแถวไหน
ก็ พามาเดี๋ยวพา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ
เดี๋ยวก็เจอ
อยู่แถวฝั่งนู้นปะ
ไม่น่าใช่นะนะนะ
ที่ที่เราผ่านมาเนี่ย
เออใช่แต่ต้องไปยาว ไม่น่าใช่ <laughs> อย่างนี้ยังไม่น่าใจอีกเหรอ
เนี่ยหรอไม้
ตุ่ม
อุ้ยหมา แต่หาบ้านไม่เจอ
เฮ้ยไปขี่ม้าเล่นกันเถอะ
ไม่มีเชือกอะ เดี๋ยวไปหานี่ไปหาบ้านตัวเองก่อนบ้านตัวเองยังไม่มีเลยจะมาไว้ไหน
ก็แครอทมันล่อไง
อ๋อไม่มีแครอท
ก็ หาผลผลิตแครอทมาปลูกดิ
ไคโตคุงหลง ทางอีกแล้ว
งั้นไปบ้าน MBC ไปเอาผลผลิตแครอทมาล่อม้า
เดี๋ยวเราไม่ได้มาทางนี้ไม่ใช่เหรอ
พอมาล่อม้าปุ๊บเราก็ขี่มันนะแล้วก็ขี่วิ่งหนีซอมบี้มันจะ
ไคโตคุงหลงทางอยู่แล้วทำไงดี
มา เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวยายทำให้
หลงทางอยู่อะ
เดี๋ยวยายทำให้ ไปทาง
หลงทางแล้ว อุตส่าห์เจอบ้านร้องไห้แบบ
ทางนี้
เกือบตก
จำได้เคยมา
แน่ใจนะ
เนี่ยที่มันเป็นแบบเนี้ยร่องแบบเนี้ยนี่
บ้านเราอยู่ไหนอะ
ทางนู้น มันวนไปเหมือนเดิมไง ทางนี้เราจำได้ เดี๋ยวมันจะวนไป
หลงทางแล้ว
ที่พี่แบมงง ไปทางนู้นน่าจะถูกกว่านะพี่แบม
บอกว่าอย่าพูดที่จริง
เฮ้ย
ใครโต อย่าพูดจริงจ้า
จ้า
นั่นไงเจอแล้วจ้า เจอแล้วจ้าเจอแล้วจ้า
นั่นไงจ้า หิมะไม่ละลายเห็นปะดูดิ เพราะมันทำจาก
ว้า
เหล็ก เหล็กอ้า
จมน้ำ
จมน้ำ เฮ้ย
ใครโตคู่
เฮ้ย
ใครโตคู่เขาที่เขาจะมีเตียงนอนแล้ว
เฮ้ย
เป็นไร
ทำเตียงนอนไม่เห็นได้
กำไม่มีไม้
ใช่บอกแล้ว ทำเตียงนอนไม่เห็นได้เลย
ขุดไม้ก่อน
หนูก็รู้ตั้งนานแล้วว่าไม่มีไม้อ่ะแน่ใจ
เนื้อหายหมดเลยอ่ะ
ก็เนื้ออยู่นั่นไง
เนื้อโดนฆ่าแล้วหายไปหมดตอนโดนฆ่า มาขุดต้นไม้แถวเนี้ย
ตะลุยดง หนูอยากไปบทอื่นนะหมดนี่นั่นน่ะ
ไม่อันนี้คือเพื่อความตื่นเต้นไงแต่ที่จริงต้องเล่นสองคนนะ แต่ว่าคอม มีเครื่องเดียวอะ โน้ตบุ๊กไม่มีนอกนั้นก็มีแต่ iPad
iPad ก็ใช้ iPad เล่นดิ
iPad มันเชื่อมต่อคอมไม่เป็นพี่เชื่อมต่อไม่เป็น
ก็กดโหมดนี้ดิ เขียนตามมันไง
ใช่
ใช่
มืดแล้ว ตอนคืนอย่าลืมนอน
ไม่งั้นเพียมตายแน่เดี๋ยวหาบ้านไม่เจอ
แบง ไคโตะตายค่ะไม่ต้องเลยอันนี้มันตัวไคโตะนี่แล้วมาเล่นทำไมตอนแรกกะว่าจะไปทำงานเนี่ย
เขาไปทำงานแน่
ว้าวไคโตะหาบ้านไม่เจอ
พี่แบม
แบงค์
เดี๋ยวหนูทำอะไรให้ดู
อย่าพูดชื่อ
เดี๋ยวหนูทำอะไรให้ดู
แป๊บนึงเดี๋ยวทำฐานให้ก่อน
เพิ่งหายลืมเมื่อกี้นี้ เพิ่งหายลืมชื่อเมื่อกี้นี้ ได้ขี้มาหนึ่งด้วย
ไม่ใช่ได้ทาน
ขี้ก้อนใหญ่ด้วย
ได้ทาน
ขี้
ชอบเล่นแบบมุกแบบนี้
ขี้จ๋า เสียดายนะ
ได้แล้ว
ฮะ เสียดายแก่ เจ้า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 
ใครทุบหลังคาเนี่ย
รู้
ใคร
คิปเปอร์ Enderman พาขึ้นมา
ไป โมยบ้านไม่มีไม้แล้วกัน
Enderman ขโมยบ้านก็ถูก
แล้วใครเผาหินเนี่ย
แสดงว่า Enderman ตั้งที่อยู่คือบ้านนี้ Enderman ชื่อบ้านนี้แล้วเหรอ
บ้าแล้ว
<laughs> ก็มันเป็นของมันแล้ว
ไม่เกี่ยว
ก็ดูในหลุมนั้นดิมันเจอ Enderman ด้วยนะ
เหรอ
จริง
เดี๋ยวจุดไฟก่อน
ราตรีสวัสดิ์
ขุดเหมืองไปเลยนะ
คุณเมืองตะลุยโด่งเลย
แล้วทีนี้อาคาตะก็จะปิดคลิปแล้วนะคะแม่
โม
ก็ กว่าจะหาบ้านเจอมันปาไปตอนแรกจะให้15 นาทีไงแต่ตอนนี้ไป22เนี่ย เดี๋ยวไปตัด เดี๋ยวพี่แกไปตัดคลิป
ก็หนูยังไม่ได้เล่นเลยแค่นิดเดียวได้แค่ฆ่าผี